ค่ะ แนวทาง อาจารย์นิรนามนะคะ มาย้ำตัวเลขนะคะ ค่ะ แนวทางรัฐบาลนะคะสองเจ็ดหก แล้วก็หกหนึ่งหนึ่งหกกลับด้วยนะคะ ค่ะ อาจารย์นิรนามโค้งสุดท้ายนะคะ ที่หลักกิโล นะคะ ให้โชคหลักกิโลเฮียนอ่าศาลตายาย นะคะ โค้งสุดท้ายอาจารย์นิรนามนะคะ งวดวันที่หนึ่งกรกฎากันยายนสองห้า หกหกนะคะ ค่ะโค้งสุดท้ายขอบคุณอาจารย์นิรนามมากนะคะ ที่ให้แนวทางขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ อ่า นี่คือแนวทางจากอาจารย์นิรนามนะคะโค้งสุดท้าย อ่า อย่าลืมนะคะ เข้ามาแล้วป้าทิพย์ Channel นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ให้ป้าทิพย์ Channel ด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ได้แนวทาง อ่า จากอาจารย์นิรนามโค้งสุดท้าย นะคะ ที่ศาลตายายนะคะ
ตายายนะคะ
แล้วก็ นะคะ แล้วก็หลักกิโลให้โชคนะคะ บอกว่า มาดูนะ บอกว่าสิบหกหกสิบเอ็ดนะคะ อะไรก็ไม่หนีจากหลักกิโลนะคะ ไม่หนีจากหลักกิโลนะคะ นี้มาดูนะคะสองเจ็ดหก บอกว่างั้นเอาหกด้านนู้นมานะคะ เอาด้านทางทิศตะวันออกมา เอาหกมาสองเจ็ดหกนะคะ ค่ะ ก็ไม่หนีจากตรงนี้นะคะ แนวทางไม่หนีจากหลักกิโลนะคะ ค่ะ ก็ได้แนวทาง จากอาจารย์นิรนามไปสักครู่นะคะ ค่ะ มาย้ำตัวเลขโค้งสุดท้ายป้าทิพย์ Channel นะคะ รวมแล้วนะคะ ค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ให้ ป้าทิพย์ Channel ด้วยนะคะค่ะ นี่ก็ป้าทิพย์ Channel ขอจบคลิป ไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าค่ะ มา เดี๋ยวตามกันใหม่นะคะ คลิปหน้ามาตามกันใหม่นะคะ ที่ศาลหลักกิโล ให้โชคนะคะหลักกิโลเฮียนนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับผู้ที่เข้ามาแล้วกดติดตามให้ป้าทิพย์ Channel ค่ะขอบ